คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของ รัฐบาลนะคะ ก็คืองวดถัดไปนะคะ เพื่อนๆพี่อันนี้คือคำเตือนจากช่องนะคะ อันนี้คือจะเป็นเน้นล่างอย่างเดียวนะคะพี่จะเป็นเน้นล่างอย่างเดียว อันนี้ล็อกที่นาคเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ ล็อกพวกนี้นะคะจะไม่ใช่สูตรนะคะพี่มันเป็นการหาล็อกที่ว่าของเขามันเดินนะคะ ก็คือหยิบยกขึ้นมานะคะเนาะ ล็อกที่หนึ่งนะคะหน้าก็ใช้ล็อกใหม่นะคะ ล็อกที่หนึ่งหน้าก็ใช้ล็อกใหม่นะคะ อันนี้ ไม่ใช่ล็อก3ตัวใช้เป็นล็อก2ตัวนะคะ ก็คือใช้ล็อกนี้นะคะ อันนี้ของเขาเดินมา1 2 3 4 5 5ก็5งวดนี้นะคะ งวดที่5นี้คือ0กับ9นะคะ ล็อก2ก็ใช้ล็อกใหม่นะคะ ก็คือ9กับ7ล็อก3ก็ใช้ล็อกใหม่นะคะ7กับ2ล็อก4ก็ใช้ล็อกใหม่นะคะ คือ6กับ7ล็อกที่5นะคะ ก็คือใช้ล็อกเดิมนะคะ1กับ7ล็อกถัดไปก็คือใช้ล็อกเดิมนะคะ8กับ3นะคะ แล้วก็ล็อก ถัดไปนะคะ เลข3หลักใช้ล็อกใหม่นะคะ เพราะว่าล็อกเดิมนี่คือหลุดนะคะ ล็อกงวดนี้คือ601นะคะ แล้วก็ถัดไปใช้ล็อก2ตัว มา1ตัวนะคะ ก็คือใช้ล็อกเดิมนะคะ คืองวดนี้คือ4กับ3แล้วก็ถัดมาก็1กับ8นะคะ1กับ8นะคะพี่ อันนี้คือ1กับ8นะคะล็อกถัดมาก็คือ6ตัวเดียวนะคะ6ตัวเดียวนะคะ แต่ของเขามันเดินยาวแล้วนะคะเพื่อนๆพี่1 2 3 4 5 6คือ6งวดนี้นะ แล้วอันนี้คือหลุดแล้วนะคะนี้นาคใช้ล็อกใหม่นะคะ ส่วน2ล็อกนี้ไม่ได้หาต่อนะคะ แล้วล็อกนี้นะคะเพื่อนๆนี่พี่ ล็อกนี้นะคะ งวดนี้ก็คือได้หลัก2มาเหมือนเดิม นะคะ ล็อกนี้ก็ได้ล็อก2มาเหมือนเดิม แต่จะหลุดหรือจะอยู่นะคะ ก็คือ1 2 3 4 5อันนี้คือเดิน5งวด ถ้างวดนี้ของเขาเดินต่ออีกก็คือ5งวดนะคะ แต่งวดที่แล้วคือมัน4งวดนะคะ2ตัวเดียวก็คือมา2นะคะเนาะ งวดนี้ก็คือได้2อีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ชอบตรงล็อกไหนก็คือเลือกเอานะคะ แต่นาคชอบอันนี้นะคะ ใจลึกๆนาคชอบนี้หลายเหตุผลนะคะที่ชอบหลักนี้นะคะเนาะ คือมันตรงหลายๆอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ไม่รู้ได้นะคะว่าตัวเลขอะคือมันจะออกมาแบบไหนนะคะเนาะแล้วก็หลักเลขนะคะที่นาคลงให้วันนั้นนะคะ ชายธงหน้าก็ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ชุดเน้นล่างนะคะ ชุดเน้นล่างหน้าก็ลงให้แล้วนะคะเนาะแล้วหน้าก็พูดไปในคลิปนั้นนะคะว่าตัวเลขไม่น่าจะสูงนะคะ ตัวเลขไม่น่าจะสูง ถ้าสูงเนี่ยของเขาคือมันจะปี๊ดขึ้นไปเลยนะคะ คือจะเป็นพี่น้องสูงขึ้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ล็อกเลขไม่น่าจะสูงนะคะเดี๋ยวน่าจะ วินิจฉัยล็อกเลขให้เพื่อนๆพี่ดูนะคะถ้าสมมุติว่าตัวเลขมันออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วคือตัวเลขอันนี้พูดถึงตัวเลขที่เขาเคยออกนะคะเพื่อนๆพี่ฟังนะ ตัวเลขที่เขาเคยออกนะคะถ้าสมมุติว่าล็อกมันมาแบบนี้แล้วนะคะถ้าตัวเลขที่เขาเคยออกนะคะเดี๋ยวนะนาคจะพูดบอก626เลขล่าง78นะคะพี่626เลขล่าง78อันนี้คือเราพูดถึงสถิติการออกย้อนหลังของเขานะคะถ้าสมมุติว่าหลักเลข ถ้ามันตกล็อกเนี้ยมาน่ะถ้าสมมุติว่ามันไปอยู่ล็อกเนี้ยล็อกที่นาคหยิบยกขึ้นมาเนี่ยแล้วตัวเลขก็คือมันจะไปในแนวไหนนะคะเมื่อกี้นี่นาคบอกไปแล้วนะแล้วอีกล็อกนึงนะคะก็คือ336เลขล่าง21นะคะ336เลขล่าง21นะคะ อันนั้นคือ626เลขล่าง78เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนพี่มันเป็นแบบนี้นะแล้วอีกล็อกนึงนะคะก็คือ867เลขล่าง28เพื่อนๆพี่ดูตัวเลขไหนที่มันเหมือนกันที่สุด เนี่ย คือมันเวลาเขาออกอ่ะคือมันจะไม่ไกลจากตัวเลขที่นาคพูดนะคะพี่มันจะไม่ไกลจากตัวเลขที่นาคพูด นะคะบางทีมันก็เบิ้ลเลย เห็นไหมอันนี้ต้นปีนะคะเนี่ยอันนี้คือต้นปีเบิ้ลเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะคะพี่เนี่ยเห็นไหม แล้วอีกอันนึงนะคะคือมันออก063เลขล่าง09เนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูนะที่นาคพูดมาทั้งหมดเนี่ยที่มันออกมาอยู่3งวดหรือ4งวดเดี๋ยวนะมันชนมากี่งวด1อันนี้1 2 3 4มันเคยออกล็อกแบบเนี้ยคือมา4งวดนะคะพี่ อันนี้ที่นาคพูดไปเมื่อกี้นี้คือเป็นตัวเลขที่เขาเคยออกนะคะแล้วเพื่อนๆที่สังเกตดูเลยว่าตัวเลขไหนที่มันออกงวดไหนคือตัวเลขตัวนี้คือมันก็ยังมีอยู่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยอันนี้เห็นไหมอันนี้063เลขล่าง09เห็นไหม อันนี้626เพื่อนๆพี่ดูนะ626เลขล่าง78เห็นไหมแล้วก็อันนี้เห็นไหม336เลขล่าง26เอ้ย21เห็นไหม แล้วก็อีกอันหนึ่ง867เลขล่าง28อ่ะเพื่อนๆพี่ว่ามันมีเลขอะไรทุกงวด เนี่ยที่นาพูดไปเมื่อกี้เนี้ยมันมีเลขอะไรทุกงวดก็อันนั้นเนี่ย อันนี้คือการดูล็อกเลขนะคะพี่เพราะว่ามันไม่ใช่สูตรอะเพราะว่านาคทำเป็นแฟ้มๆไว้แล้วอะ ถ้าตัวเลขล็อกนี้มานะตัวเลขมันก็จะต้องไปแนวนี้อย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะคะพี่มันไม่น่าจะออกไปไกลจากตรงนี้ อันนี้คือการวินิจฉัยตัวเลขของนาคนะ เดี๋ยวที่นาคให้ดูอ่ะเดี๋ยวที่นาคให้เพื่อนๆพี่ดูงวดไหนอ่ะเนี่ยเห็นไหม งวดที่ออกงวดที่แล้วน่ะ863เลขล่าง21แล้วนาควินิจฉัยตัวเลขล่างว่า ถ้าตัวเลขมันมาแบบนี้นะคะถ้ามันไม่ต่ำมันก็ต้องมันจะไปสูงเลยไปสูงเลยก็คือเลขพี่น้อง แต่เลขพี่น้องคู่เนี้ยน้อยนะคะที่มันจะมาแต่ปีนี้ยังไม่เห็นนะแต่ปีที่แล้วโผล่หลายงวดนะคะ อันนี้คือเราเล่าถึงว่าการวินิจฉัยตัวเลขนะคะส่วนตัวเลขที่นาคหยิบยกให้เพื่อนๆที่พี่ได้ดูเนี่ยเพื่อนๆที่พี่ดูว่าเพื่อนๆที่พี่จะเอาล็อกไหนแค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้มีอะไรยาก อันนี้นาคชอบนะคะส่วนอื่นๆนี้เพื่อนๆที่พี่ก็ดูเอานะคะ เนี่ยแล้วก็ชายธงเนี่ยชายธงมันก็ เหมือนกับของเราไง เนาะ แต่ทีนี้ว่า2มันจะอยู่หรือไม่อันนั้นสิเพื่อนเพื่อนในพี่มันเป็นปัญหา2มันจะอยู่หรือไม่อันนั้นคือมันเป็นปัญหานะคะถ้าสมมุติว่า2อยู่เพื่อนๆพี่ก็กลับย้อนไปดูที่ชายธงนะคะ2มันจะคู่กับอะไรมันก็น่าจะอยู่ในตรงนั้นนะคะ2มันจะคู่กับ02 12 92 62 82 24 23แค่นี้เองนะคะคุณพี่ ถ้าสมมุติว่า2มันมานะแล้วก็เบิ้ลตัวมันก็คือ22อันนี้คือการวินิจฉัยตัวเลขนะคะ เราก็ย้อนกลับไปดูที่ชายธงนะคะ การพลาดนะคะที่ล่างนะคะที่นาคบอกว่ามันมี2 3 4ใช่ไหม ค่าการพลาดก็คือ1ไปอีก1ตัวนะคะบางทีนะคะเลข4ตัวอาจจะไขว้กันได้เลยนะคะ1 2 3 4นะคะการพลาดก็คือ1 2 3 4แต่ปกติที่นาคลงไว้คือมี2 3 4นะคะแต่การพลาดไปอีก1ตัวก็คือ1 1 2 3 4แต่เลข4ตัวนี้คือมันมีความหมายนะคะพี่มันมีความหมายนะคะ แล้วมันตรงกับหลายๆอย่าง เราก็ต้องมาวินิจฉัยกัน แล้วก็ต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> มานั่งวินิจฉัยตัวเลขแล้วก็มาดูว่ามันตรงกับจุดไหนมันเป็นแบบไหนแต่นาคว่านาคฝันดีนะคะพี่ฝันดีตั้งแต่ไปแหลมฉบังละ ฝันดีนะคะ แล้วมันก็เผอิญมาอะไรคือมันตรงกันทั้งหมดอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไม่รู้ไงว่าเลขมันจะออกมาแบบไหนอะ มันก็บอกไม่ได้เนาะพอเวลาถึงใกล้วันอะปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนาคก็จัดไปเลยอย่างเงี้ยมันยังไงล่ะ ก็บอกไม่ถูก เนาะเพื่อนๆพี่ก็ดูเอาอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ หยิบยกขึ้นมาให้ได้ชมกันนะคะเพื่อนๆพี่ถ้ายังไงเพื่อนๆพี่ชอบหลักไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่ามันยังเหลืออีกตั้งหลายวันเนาะหน้าก็ ถ้าว่างหน้าก็เอามาให้ได้ดูนะคะเนาะเดี๋ยวนาคไปเปิดผ้าแล้วก็ขายของละ เนี่ยค่ะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่เลขล่างนะคะหลักล่างนะคะที่นาคให้ไปนะคะเนาะที่นาคบอกว่าให้ตามหลักเดิมนะคะคือ2 3 4นะคะอันนี้นาคเพิ่ม1ไปให้อีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆพี่กันพลาดนะคะแต่นาคคิดว่ามันก็น่าจะเดินต่อนะชุดพวกเนี้ย มันก็ไม่น่าจะหลุดนะคะอันนี้คือการวินิจฉัยตัวเลขของนาคแล้วชุดนี้นะคะที่นาคลงไปก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆพี่เนี่ยเพื่อนๆพี่เห็นไหม มันก็โอเคนะ เพื่อนๆพี่ดูอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆพี่ว่ามันโอไหม เนาะ แต่เลขดับคู่ เลขดับคู่นะคะคือเลขดับคู่นี่คือนาค ล็อกนั้นนาคยังไม่ได้ทำนะคะพี่เพราะว่ามันสิ้นปีแล้ว ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำก็คือมกรา นะคะ เพราะปกติของนาคมันจะมีดับคู่ไงดับคู่ต่องวดนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด13ชุด ไม่ขาด12ชุดนะคะ มันจะเป็นดับคู่ดับคู่นี่หมายถึงว่าไม่มานะคะถามว่าดับอยู่ไหมคือมันเป็นโอเค เพราะว่ามันเป็นล็อกของเขาแบบนั้นนะคะพี่แล้วก็น้อยที่มันจะหลุด1ปีจะหลุดอยู่ประมาณ3ครั้ง ไม่เกิน4ครั้งแค่นั้นเองไม่เกิน4งวดเนาะ อันนี้เราก็วินิจฉัยเดี๋ยวก็มาวินิจฉัยกันใหม่นะคะพี่อันนี้คือนาคลงให้เพื่อนๆพี่ได้ชมก่อนนะคะเผื่อใครจะเอาไปแบบไหนเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ